สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมารีวิวสะพานกลับรถสวนสนใหม่นะครับผมก็ ทางนู้นเขาปิดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นทางรถไฟนะครับผมก็ มีแต่ทางนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่จะมาสวนสนนะครับ ก็ ทางเดิมมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังสร้างสะพานอยู่ครับ ทุกคนก็ตอนนี้เขาทำสะพานกลับรถให้ใหม่แล้วนะครับ ก็ ไปชมกันเลยครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวสะพานกลับรถสวนสนประดิพัทธ์นะครับผมก็ปกติเรามาสวนสนใช่ไหมครับเราไม่ต้องกลับรถบนสะพานครับเราสามารถข้ามรางรถไฟไปได้เลยนะครับแต่รอบนี้เราไม่สามารถข้ามรางรถไฟไปได้แล้วนะครับเพราะว่าเขากำลังสร้างรางรถไฟใหม่นะครับก็สะพานนี้นะครับเพิ่งสร้างเสร็จปี 2021 นะครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นสะพานกลับรถที่ใหญ่มากเลยนะครับก็ใครที่มาเที่ยวนะครับสามารถ เดินทางมาได้เลยนะครับอยู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศบนสะพานกลับรถนะครับว่าสวยงามมากเลยครับ ก็เป็นสะพานที่กว้างมากนะครับถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์ รถทัวร์มากันได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าสะพานนี้เขาออกแบบมาให้ ใหญ่และรับน้ำหนักรถได้เยอะนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าหากเพื่อนๆทุกคนนะครับอยากมาเที่ยวทะเลนะครับทะเลที่สวยที่สุดในหัวหินนะครับก็สวนสนเลยครับผมเป็นทะเลที่เงียบสงบมากครับเป็นเขตทหารนะครับก็ ชายหาดมันจะไม่สกปรกครับจะสะอาดมากเลยครับเดี๋ยวพาไปดูชายหาดกันใกล้ๆแล้วว่าจะน่าเที่ยวขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหาดสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ก็เป็นทะเลสวยครับตอนเช้าๆครับถ้าหากน้ำนิ่งๆก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับถ้าทุกคน อยากมาเที่ยวที่นี่นะครับขอแนะนำเลยนะครับสวนสน อยู่อำเภอหัวหินนะครับก่อนจะถึงประจวบนะครับถ้าอยากไป ที่ที่ไม่ไกลมากก็แนะนำที่นี่เลยครับสวนสนประดิพัทธ์นะครับเป็นเขตทหารนะครับทุกคนก็ สวยมากเลยครับบรรยากาศจะให้ทุกคนดู ก็เป็นชายหาด ส่วนตัวนะครับ เป็นชายหาดส่วนบุคคลนะครับผมเป็นเขตทหารก็ มันจะสะอาด กว่าบางแสนอยู่แล้วครับเพราะว่าที่นี่มีทหารคอย เก็บขยะกันทุกเช้าอยู่แล้วครับผมมันก็เลย ทำให้หาด สะอาดแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมก็ หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ แล้วเจอกันใหม่EP หน้าครับ สวัสดีครับ